พระเอกหน้าหล่อเคลียร์ดราม่าพร้อมเผยแผนอนาคต วันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมาที่ลานกิจกรรมเชื่อม BTS ในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ไบรท์ วชิรวิทย์ ชิวอารี เดินทางมาร่วมงานหลังจบงานบนเวทีเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงกระแสดราม่าเปลี่ยนผู้จัดการ เนื่องจากวางตัวไม่เหมาะสม พร้อมเผยว่าจะไม่ต่อสัญญากับทาง GMM แล้ว และจะเปิดค่ายของตัวเอง เมื่อถามถึงการเปลี่ยนผู้จัดการนั้นดาราหนุ่มกล่าวว่า ไม่เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับ คือจริงๆ แล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่ของชีวิตก็แล้วกัน ตอนนี้กำลังจะออกมาทำบริษัทตัวเอง ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละ contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็เป็น contact ทีมใหม่ ก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้ว อย่างพี่แอมที่เห็นใน IG ผมก็เป็นทีมใหม่นะครับ ก็หมดสัญญากับ GMMTV แล้วก็จะออกมาทำเองครับ อีก 2 วัน จริงๆ ต้องขอบคุณ GMMTV ถ้าไม่มี GMM ก็คงไม่มีไบรท์ วชิรวิทย์ในวันนี้แน่นอน ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสครับ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป และจะมีผลงานดีๆ มาให้ทุกคนติดตามแน่นอน ซึ่งถามว่าคิดนานไหมกับการไม่ต่อสัญญาก็นานนะครับ ผมว่ามันเป็นช่วงใหญ่ของชีวิตแหละ ในช่วง 26 ปี ผมก็อยากขยับ step ไป นอกจากจะเป็นศิลปิน ก็อยากทำค่ายเป็นของตัวเอง เป็น business ครับ และตั้งใจจะเป็นค่ายเพลงด้วยครับ ทางแอดก็ขอให้หนุ่มไบรท์นั้นทำอะไรก็สมหวังเหมือนที่ตั้งใจนะคะ